ตำนานบ้านผีสิงหมู่บ้านที่หายไป กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมู่บ้านเล็กๆ ชื่อว่าบ้านผีสิง ตั้งอยู่ในหุบเขาอันเงียบสงบ ผู้คนในหมู่บ้านใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ทำไร่ทำนาและมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันทุกเช้าตรู่ แสงตะวันจะสาดส่องลงมากระทบหลังคาบ้านเรือน ทำให้หมู่บ้านดูมีชีวิตชีวา ชาวบ้านจะเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำบุญตักบาตรและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน กิจวัตรประจำวันของพวกเขาเวียนอยู่กับการเพาะปลูกเก็บเกี่ยว และเฉลิมฉลองเทศกาลต่างๆ อย่างสนุกสนาน แต่แล้ววันหนึ่งความสงบสุขของบ้านผีสิงก็ถูกทำลายลง เมื่อเกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นในหมู่บ้าน มีเสียงร่ำลือว่ามีวิญญาณร้ายเข้ามาสิงสู่ในหมู่บ้าน ทำให้ชาวบ้านหวาดกลัวและไม่กล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืน เรื่องราวแปลกๆเกิดขึ้นมากมายเช่น ข้าวของในบ้านล้มระนาดโดยไม่มีใครแตะต้อง หรือได้ยินเสียงร้องโหยหวนในยามวิกาล ชาวบ้านต่างพากันหวาดผวาและพยายามหาทางแก้ไข ผู้นำหมู่บ้านตัดสินใจที่จะขอความช่วยเหลือจากพระอาจารย์ผู้ทรงศีลรูปหนึ่ง ซึ่งจำพรรษาอยู่ในวัดบนภูเขา พระอาจารย์เดินทางมายังบ้านผีสิง และพบว่ามีวิญญาณร้ายตนหนึ่งกำลังอาละวาดอยู่ในหมู่บ้าน วิญญาณร้ายตนนี้มีความแค้นฝังใจและต้องการที่จะแก้แค้นชาวบ้าน พระอาจารย์จึงเริ่มทำพิธีเพื่อขับไล่วิญญาณร้ายออกไปจากหมู่บ้าน พิธีขับไล่วิญญาณร้ายดำเนินไปอย่างยากลำบาก วิญญาณร้ายต่อต้านอย่างรุนแรงทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองอย่างหนัก ต้นไม้ล้มระเนระนาด และบ้านเรือนได้รับความเสียหาย พระอาจารย์ใช้ความพยายามอย่างมากในการควบคุมสถานการณ์ และในที่สุดก็สามารถขับไล่วิญญาณร้ายออกไปจากหมู่บ้านได้สำเร็จ ชาวบ้านต่างพากันดีใจและขอบคุณพระอาจารย์ หลังจากที่วิญญาณร้ายถูกขับไล่ออกไปแล้ว ความสงบสุขก็กลับคืนสู่บ้านผีสิงอีกครั้ง ชาวบ้านต่างพากันซ่อมแซมบ้านเรือนและกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นเมื่อจู่ๆหมู่บ้านทั้งหมู่บ้านก็หายไปอย่างลึกลับ ไม่มีใครรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ชาวบ้านหายไปไหน และหมู่บ้านหายไปได้อย่างไร เรื่องราวของบ้านผีสิงที่หายไป กลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจนถึงทุกวันนี้ มีผู้คนมากมายพยายามที่จะค้นหาความจริงเกี่ยวกับหมู่บ้านที่หายไป แต่ก็ไม่มีใครเคยพบร่องรอยของหมู่บ้านเลย บ้างก็ว่าหมู่บ้านถูกสาป บ้างก็ว่าหมู่บ้านถูกซ่อนไว้โดยวิญญาณร้าย บางคนเชื่อว่าบ้านผีสิงยังคงอยู่ที่ไหนสักแห่งในหุบเขา และจะปรากฏให้เห็นเฉพาะผู้ที่มีจิตใจบริสุทธิ์เท่านั้น บ้างก็ว่าบ้านผีสิงเป็นเพียงเรื่องเล่าที่แต่งขึ้นเพื่อขู่เด็กๆ ไม่ให้เข้าไปในป่าลึก แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไร ตำนานของบ้านผีสิงก็ยังคงเป็นที่สนใจของผู้คนเสมอมา มีเรื่องเล่าว่าหากใครหลงเข้าไปในป่าลึก และได้ยินเสียงเพลงไทยโบราณแว่มาตามลม นั่นอาจเป็นสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าใกล้บ้านผีสิงให้ระมัดระวังตัว และอย่าเข้าไปในหมู่บ้านหากคุณไม่ได้รับอนุญาต เพราะอาจจะไม่มีโอกาสได้กลับออกมาอีกเลย ตำนานของบ้านผีสิงสอนให้เรารู้ว่าความสงบสุขนั้นมีค่า และควรที่จะรักษาไว้ให้ดี อย่าให้ความโลภและความแค้นเข้ามาทำลายความสุขของเรา และจงระลึกอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ล้วนมีสองด้านเสมอ มีทั้งด้านดีและด้านร้าย และถึงแม้ว่าบ้านผีสิงจะหายไปจากแผนที่ แต่เรื่องราวของมันยังคงอยู่ เพื่อเตือนใจให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้จากอดีต และสร้างสรรค์อนาคตที่ดีกว่าเดิม ตำนานนี้ยังคงเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนหาความหมายของการหายไป และความสำคัญของการจดจำเรื่องราวในอดีต ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่คุณได้ยินเรื่องราวของบ้านผีสิงจงจำไว้ว่า เรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่ตำนาน แต่เป็นบทเรียนที่สอนให้เรารู้จักคุณค่าของชีวิต และความสำคัญของการอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข จงใช้ชีวิตด้วยความเมตตา และสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกใบนี้ และหวังว่าสักวันหนึ่งความจริงเกี่ยวกับบ้านผีสิงจะถูกเปิดเผย และเราจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวบ้านที่หายไปอย่างลึกลับ แต่ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรตำนานของบ้านผีสิง จะยังคงอยู่ในใจของผู้คนตลอดไปเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีต และเป็นแรงบันดาลใจสำหรับอนาคต